ชวนทุกท่านนะคะ คุณมิวศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์ และขอเรียนเชิญ คุณวรชัยประยูรพุทธามร ผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการ The Mall Life Store บางกะปิค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกทุกท่าน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดห้องบริจาคโลหิตประจำ The Mall Life Store บางกะปิแห่งนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านมองกล้องด้านหน้านะคะ การระดมโลหิต ให้กับสภากาชาดไทย ผ่านทางโครงการ M Heart สายโลหิตสายใจโดย The Mall Group ค่ะ ได้นำไปส่งต่อเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตฉุกเฉินที่สภากาชาดไทยขาดแคลนโลหิต ที่ไปในช่วง สถานการณ์โควิดที่ผ่านมา เราได้ผลิตยา เราได้นำไปส่งต่อเพื่อช่วยเหลือมาสู่เวทีนี้นะคะ กับโครงการ M Heart สายโลหิตสายใจ ถ้าพร้อมแล้วมานับไปพร้อมกันค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ครับผม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
ต้องบอกว่านะคะ คุณมิวเป็นตัวจริงเสียงจริงที่เป็นผู้บริจาคโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะสำหรับประสบการณ์ในการร่วมเป็นผู้ให้เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์กันผ่านการบริจาคโลหิตค่ะ
ก็เจ็บครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่ก็ ก็ทุกครั้งที่ได้ไปนะครับผมก็ก็รู้สึกว่าเหมือนเลือดของเราสามารถช่วยใครได้หลาย ๆ คนมาก ๆ เลยครับ ใจเย็นเพิ่งพูดประโยคแรก ครับผมก็ คืออย่างของผมเนี่ยมีโอกาสได้ทั้งบริจาคเลือดปกติด้วย แล้วก็เลือดปกติคืออะไร ก็ ก็คือเป็นการบริจาคเลือดทั่วไปนี่แหละครับผม แล้วก็เป็นเป็นพลาสมาด้วย
ค่ะ
ซึ่งการบริจาคพลาสมาเนี่ยเราต้องเตรียมตัวค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทานอาหารที่มีไขมันเยอะไอตัวพลาสมาที่ถูกกลั่นออกมาเนี่ยมันจะมีมีไขตะกอน
ค่ะ
ซึ่งจะไม่สามารถใช้ได้ ก็เลยเวลาแบบจะไปพลาสมาก็คือต้องเหมือนทานข้าวที่คลีนมากๆอะไรเงี้ยครับผมไม่มีแบบน้ำมันอะไรเงี้ยแบบข้าวไข่ต้ม แล้วก็ถึงจะไปบริจาคพลาสมาได้ แต่ว่าใช้เวลาในการทำประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีประมาณนี้ครับผม
ปรบมือสิคะทุกท่านคะจริงที่บริจาคโลหิตต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอเลย
ครับ
ข้อดีนอกจากสุขใจในฐานะผู้ให้แล้ว ประโยชน์ที่ได้รับอย่างไรบ้าง
คือคือคือแน่นอนว่าเลือดที่เราบริจาคไปนะครับผมสามารถช่วยเหลือใครหลาย ๆ คนได้จริง ๆ อันนี้วกกลับมาที่ตัวเองแล้วกันว่าการบริจาคการที่เราสูญเสียเลือดไปเนี่ยมันเกิดเอฟเฟกต์ในกับร่างกายเราบ้าง ก็คือตัวไขกระดูกของเราครับผมจะสร้างเซลล์เม็ดเลือดใหม่ ซึ่งเซลล์เม็ดเลือดของเรามันจะเป็นเหมือนเป็น baby อะ
ใช่ค่ะ
ยังสามารถทำงานได้ดีมาก ๆ อยู่ครับผมแน่นอนว่าพอเซลล์เม็ดเลือดเราแข็งแรง ก็จะสามารถแบบทำให้ผิวพรรณดีอ่ะแน่นอนอยู่แล้ว ออกกำลังกายได้ดีมากขึ้นครับผม แล้วก็ระบบต่างๆภายในร่างกายเนี่ยก็จะดีมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือจากจาก research นะครับผม
ค่ะ
ก็คือการที่เราบริจาคเลือดเนี่ยช่วยลดอัตราเสี่ยงในการเกิดมะเร็งบางโรคได้
อืมถูกต้อง
เช่นมะเร็งปอด มะเร็งใจเย็นๆสิ มะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหารครับผม แล้วก็มะเร็งลำไส้ก็ช่วยเหลือได้เหมือนกันครับผม
แถวหลังปรบมือเสียงดังส่งมาเลยค่ะ ตอบถูกใจแบบนี้คุณวีระ
ทำไมมันดูเหมือนสัมมนาวิชาการก็ไม่รู้
คือวันนี้ต้องบอกว่านอกจากแฟนคลับแล้วเนี่ยจะใจฟูไปรุ่นใหม่เลยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีน้องๆหน้าตาสดใสแบบนี้
ครับ
อยากจะให้เชิญชวนนิดนึงเพราะว่าบางคนอายุอาจจะไม่ถึงเกณฑ์ที่สามารถบริจาคโลหิตได้ จะเชิญชวนเขายังไงให้สามารถร่วมเป็นผู้ให้กันได้รวมถึงอีกกลุ่มหนึ่งนะหน้าละอ่อนแบบนี้ที่สามารถที่จะมาร่วมกันเป็นผู้ให้ผ่านการบริจาคโลหิตได้
ต้องบอกเลยว่าวันนี้ดีใจมากๆครับผม เพราะว่าทุกๆคนที่มาในวันนี้เนี่ยบอกว่าจะช่วยบริจาคกันทุกคนเลยอ่านอกนอกเหนือจากนั้นนะครับผมสำหรับใครที่ยังเป็นน้องๆที่ยังอายุไม่ถึงเกณฑ์ สิ่งที่เราช่วยได้ตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นการเรื่องการ research ครับผมการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆ ข้อดีข้อเสียในการมาบริจาคเลือด การเตรียมตัวต่างๆ แล้วก็การที่เป็น supporter ในการที่บอกว่าเอ้ยพี่ๆแม่ๆพ่อๆอะไรเงี้ยมาสามารถมาบริจาคกันได้นะ แล้วข้อดีในการบริจาคมีอะไรบ้าง แล้วสามารถช่วยเหลือใครได้ ก็ฝากเผยแพร่ข้อมูลด้วยนะครับผม
เย้ถึงว่าวันนี้เราเปิดต้อนรับกับโฉมใหม่ของห้องบริจาคโลหิตประจำ The Mall Lifestore บางกะปิแห่งนี้แล้ว โฉมใหม่แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่คุณมิวจะขึ้นไปที่บริเวณชั้นสองที่ห้องบริจาคโลหิตประจำ
ครับ
The Mall Lifestore แห่งนี้ด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ ฝากโปรยถึงแฟนคลับทุกท่านรวมถึงทุกท่านด้วย ที่อยากจะเข้าไปดูโฉมใหม่นะคะ ว่ารูปโฉมเป็นยังไงบ้างพร้อมอุปกรณ์ที่ครบครันแล้วก็ทันสมัยหมดเลยค่ะ
คำถามสุดท้ายแล้วเหรอครับ <laughs> ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมเมื่อกี้ที่มีพี่พูดถึงไปก็คือน่าสนใจมากที่ว่าเหมือนการที่เราได้มาบริจาคเลือดภายในห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันเหมือนเพิ่มความสบายใจของเรามากขึ้น เพราะว่าประสบการณ์โดยตรงจากการที่ไปสภากาชาดเนี่ยครับผมมันจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันซีเรียสจังเลยนะกับการที่เราไปบริจาคที่ตรงนั้นเลย แต่พอเหมือนเรามาช้อปปิ้งภายในห้าง เรามาเจอกับผู้คนหรือว่ามากับเพื่อนๆเนี่ยมันอาจจะแบบเพิ่มความผ่อนคลายในการบริจาคเลือดได้ ก็รู้สึกว่าเออเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปบริจาคเลือดข้างบน ใครสนใจก็ติดตามขึ้นไปกันได้นะครับผม
ขอเสียงดังๆเพื่อขอบคุณคุณมิวศุภศิษฏ์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนครับ
ถึงเวลาแล้วค่ะ ต้องขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ท่านผู้บริหารเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด รวมถึงนะคะมหานครเขตบางกะปินะคะ พร้อมกับผู้นำชุมชนค่ะ ทั้งสิบชุมชนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เชิญชวนผู้คนโดยรอบในแต่ละชุมชนนะคะ มาร่วมกันบริจาคโลหิตที่นี่ กับห้องรับบริจาคโลหิตถาวรประจำ The Mall Lifestore
กล้องน้องเขา
กลัวเข็ม
ไม่ต้องกลัว
ต้องถ่ายให้พี่หน่อย
ได้
อ๋อมีสปอร์ตอะไรบ้าง